มาต่อเลยนะครับพี่น้องครับทีมงานส.พรพิมลนะครับส.พรพิมลนะครับ
จอดเจ้าหรือเจ้านั่นเป็นอาหารของเจ้าได้จอดเจ้าหรือ
มันเป็นมันนี่ประจำรายการของมันนี้นะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่นี่แน่นอนนะครับสำหรับทีมงานส.พรพิมลนะครับ
ครับผมครับ
พิสิทธิ์แก่นนาค่ำนะครับ
ทีมงานของส.พรพิมล
ส.พรพิมลนะครับ
ขยับเลยครับพี่น้องขยับเลย ขยับครับขยับ ขอตัวเลขอีกรอบ 37.5 37.5 คือเลขกำกับนะครับ
30 75นะครับ
ไป ขยับครับขยับเลยขยับเลย โอ้ มาแล้วครับ เดินกระเด็ด ขึ้นสูงสูงลงช้าๆตกใจได้หลายๆขอทีมงานส.พรพิมลจงโชคดี ไปเลยได้
ดีๆเลยนะครับพี่น้องครับส.พรพิมลนะครับ
ออกจากฐาน ยอดเยี่ยมลายทางรุ่นกัน ล่างตา ด้านดอน50โย เตือนตาเอ๊ะ การว่างหางเริ่ม หางดี
หางดีนะครับส.พรพิมลนะครับลุ้นกันครับ ครับลุ้นกับทีมงานส.พรพิมลนะครับ เบาดีเบาดีนะครับ
ทำจากควันจุดลงมาทางด้านซ้ายหน่อยนึงนะครับมองเป็นควันจุดแต่มันเป็นชื่อย้อนย้อนเพื่อให้เพิ่นนะ
ส.พรพิมลทรัพย์สุวรรณนะครับนี่
หางมันลงมาทางด้านซ้ายหน่อยเดียว
ครับ
เกิดตัวในป่าที่พื้น150ผ่านไปแรงที่พาไปฉีดยา
ยอดนะครับ
พาไปฉีดยา
ส.พรพิมลนะครับเนี่ย ทรัพย์สุวรรณนะครับ
ผู้ใดไปฉีดยา
ทีมงานส.พรพิมลบอกทรัพย์สุวรรณนะครับ
ให้เรานี่ละ ยาโรคเข้ามาแรง
ทีรีเลยนะครับ
ลีลาการลง สวยงามเด้ เกิน400เซน
400เตอร์นะครับ
400เซน อย่ายอมไหลเถอะ
นะครับทีมงานส.พรพิมลนะครับ ทรัพย์สุวรรณนะครับทีมงานทรัพย์สุวรรณนะครับพี่น้องครับ
เราก็ประเด็นหางก็สองเลย
นี่ อย่าไปลงนะพี่ ทรัพย์สุวรรณ
ด้าน กลุ่มขาวไล่น้อยๆนะครับ พี่น้องแนบไปมันจะมีกลุ่มขาวไล่อยู่สองกลุ่มนะครับ มันจะอยู่ระหว่างกลาง อยู่สูงขึ้นไปที่เป็นที่ให้แม่ระบาดก่อยแล้ว เป็นนี่ละเป็นนี่ละ เป็นยังคุณได้ร้อนแม่ตาเอ้ย สร้างก็จะซื้อได้เอาเปรียบเป็นทางนั่นเห็นมันไฟก็จะซื้อเอาเปรียบผู้ยัน อยู่ในก้อนดำๆหนาๆนะครับ
ครับพี่น้องครับหางของ
สวยงามมากๆ 410 คะแนนผ่านไป
ส.พรพิมลนะครับ ทรัพย์สุวรรณนะครับทรัพย์สุวรรณนะ
ดีเป่าดีตลอด โอ้ยแต่จะแมวสวยงามไป
เบามากๆเลยนะครับ
แน่นอนของเขา
ดีวนดีตลอดทางเลยนะครับ
หลุดจากผักขาวไล่ที่มาเป็นผักเข้ากรนะครับ มาหาผักเข้าสีบี้ขาวไล่สลับนะครับพื้นที่เหนือจาก
ครับ ไปไม่สูงแล้วนะครับฟังกรรมการบรรยายเลยนะครับไป
ทิวโยคะขึ้นไปนะครับ ยังทำเวลาครับตามลงมา เดิน448
448 คะแนนนะครับ